แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล
มี
เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำอย่างก็สัตว์คงเคียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
พฤษภ
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1
ถึง 31 กรกฎาคม
2567 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
พฤษภ
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
มาดูไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีพฤษภกันค่ะ มีดังนี้ค่ะ 6 เหรียญ King of Cups Page of Pentacles The Chariot The Moon 8 ดาบ Queen of Cups 10 ดาบ Queen of Wands 9 ไม้เท้าค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณ คุณจะมีลักษณะของภาพลวงตา บางครั้งคุณก็มีความกลัว แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะ ให้คุณพิจารณาให้ดี เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณจะต้องทำตัวให้มีความแน่วแน่ขยันทุ่มเท มีความมุ่งมั่น ต้องทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึก คุณจึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ
เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะได้รับข้อเสนอได้รับโอกาสดีๆ แม้เป็นเพียงการเริ่มต้นเล็กๆก็ตามค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความฉลาดสุขุมอดทน คุณจะเจอกับเหตุการณ์ไม่มั่นคงใดๆ แต่ก็วางตัวได้หนักแน่นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีน้ำใจมีการแบ่งปัน แต่ก็มีการแบ่งปันที่คุณไม่ได้ให้อย่างเท่าเทียม คุณก็อาจจะเลือกให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มากกว่าน้อยกว่ากันค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกสิ่งที่สำคัญ คุณมีการป้องกันปกป้องตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่นค่ะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงความสามารถของคุณ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ไพ่ใบต่อมาเพื่อนหรือคนรักของคุณจะทำให้คุณพบกับจุดจบของเรื่องเครียดๆเรื่องปวดหัวต่างๆค่ะ สิ่งที่เป็นความ กังวลของคุณก็คือคุณอยากที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามก็อยากคิดทบทวนอย่างรอบคอบค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่8ดาบ ไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเป็นไพ่สรุปบอกถึงว่าคุณถูกบีบบังคับจากสถานการณ์ต่างๆรอบตัว จนไม่อาจขยับตัวทำอะไรได้หรือคุณถูกปิดหูปิดตาค่ะ ในครั้งต่อไปจะเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีมิถุนค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย